<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็มาคุยกันอันนี้ ก็ ครั้งสุดท้ายนะคะที่เราคุยกันมาแล้วก็3หัวข้อนะคะ นี่ก็เป็นหัวข้อที่4ก็สุดท้ายแล้วนะคะ เกี่ยวกับที่ว่าเราเริ่มต้นทำงานเราที่ทำยังไงขั้นสุดท้ายนี่ก็คือขั้นที่ ทีนี้ก็ตกงานนะคะ <laughs> ไม่ใช่ทำงาน ทีนี้ขั้นที่ว่าเราเฮ้ย <laughs> ดิอ้วน ขั้นที่4นี้นะคะขั้นตอนที่4นี้ คือที่เราตกงานใช่ไหมคะหรือว่า โดนไล่ออก ใช่ไหมคะ หรือว่าบริษัทของเราเนี่ย เขา ล้มละลาย ใช่ไหมคะคนเรามันก็มีอันนี้ สาเคยพูดไปแล้วใช่ไหมคะครั้งที่ตอนแรกที่1ออกขาสา แล้วขั้นที่2ก็เป็นฟักเก็ตใช่ไหมคะ ที่สาพูดให้ฟัง ที่3ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องที่เราตกงานในทีนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับที่เขาเรียกว่า Arbetsförmedlingen Arbetsförmedlingen ภาษาสวีเดนนะคะนี่เป็นเหมือนว่า เขาจะช่วยเหลือเรา ก็บอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนว่า ไล่ออก เรียกว่า บริษัทที่ เขาล้มละลายเนี่ย ถึงเราถ้าเกิดว่าเราบางทีเราก็อาจจะทำผิดนะคะ เราโดนไล่ออก มันก็มีหลายอย่างเนาะ วันแรกนะคะที่เพื่อนๆน่ะ ไม่มีงานเหมือนว่าวันนี้ เขาบอกว่า เธอทำงานวันนี้วันเป็นวันที่ มันเป็นครึ่งกลางเดือนพอดีเนาะ วันที่15แล้วว่างี้เนาะ วันที่15เธอทำงานวันนี้เป็นวันสุดท้าย ใช่ไหมคะ ทีนี้ จะบอกเพื่อนๆพอวันสุดท้ายวันนี้เหมือนพรุ่งนี้นะเพื่อนๆต้องไปที่ Arbetsförmedlingen เพื่อนๆจะต้องไปแบบว่าไปพูดกับเขาว่า ไป anmälan arbetslös ที่เขาจะพูดภาษาสวีเดนนะคะ เราต้องไปที่ Arbetsförmedlingen ไป anmälan ที่เป็น arbetslös แล้วทีนี้เราจะได้กินเงินตกงานตั้งแต่วันที่เรา ไปวันที่16นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ไปเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถได้เงินอะไรเลยถ้าเกิดว่านี่แหละค่ะที่ถึงว่า มันดีที่เราจ่ายออกขาสานะคะ เราทำงานอย่าไปคิดว่าเราจะมีงานตลอดนะคะบริษัทเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงบางทีมันก็ เหมือนว่าล้มละลายถ้าเกิดว่า เราทำงานเขาใช้ งานเราเยอะเกินอันนี้ถ้าเกิดเราไปเถียงเขาแล้วเขาไล่เราออก นะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเราทำงานเราจ่าย ออกขาสาไปแล้วถึงเราจะออกงานไม่ว่าจะออกวันไหนเราก็ได้กินเงิน นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า บางบริษัทนะคะจะบอกให้เขาล้มละลายใช่จริง แต่เขาจะไม่ยอมว่าเขาล้มละลายเขาจะไม่ให้กระดาษอะไรเราเขาจะให้เราเน่ะทิ้งงานเซ็นออกเองอย่าทำเด็ดขาด ถึงเขาจะล้มละลาย เราก็ต้องบอกเขาว่า ให้เขา เขียนใบว่าเขาให้เขาว่าเหมือนว่าไล่เราออก เราจะได้เงินไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้งานถ้าเกิดว่าเรา ไปสมัครงานใหม่ใช่ไหมคะ ได้ไปสมัครงานที่อื่นแล้วทีนี้ เราก็ว่าโดนไล่ถ้าเกิดว่าเขาโดนไล่เรา โดนไล่ออก เขาจะดูเลยว่าที่นี่เขารู้หมดว่าบริษัทนี้เป็นอะไรอ๋อ โดนไล่ออก เพราะว่า บริษัทเนี่ยไม่ใช่ว่าเธอทำไม่ดีนะบริษัทนี้เขาล้มละลายเขาไล่เลยออกเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาไล่เราออกเขาต้องจ่ายเงินเรา แต่ถ้าเราบอกว่าเราก็เสียกลัวเสียหน้าเป็นคนที่ไม่ดีว่าโดนไล่ออกจากงาน ไม่เป็นไรฉันเซ็นเนี่ยฉันเซ็นเองนะฉันออกเองอันนั้นแหละคุณจะเสียรู้เขาจะบอกให้ ไปเซ็นออกเองแล้วคุณก็ไม่สามารถได้กินเงินออกค่ะสาที่คุณจ่ายมาแล้ว2 ปีสมมตินะ คุณจ่ายมาแล้ว2 ปีคุณไปเซ็นกระดาษให้เขาว่าคุณทิ้งงานเองเพราะว่าเขาบอกว่าเพราะเขาไม่มีงานแล้วให้คุณ ที่ว่า คุณต้องออก อันนี้ไม่ใช่ความผิดคุณนี่ทำไมคุณต้องเซ็นออกล่ะ ถึงเขา เนี่ยบริษัทเราเนี่ยล้มละลายนะเธอต้องเซ็นออกเราก็ไม่มีงานให้เธอมันก็เรื่องของเขา ไม่มีงานให้ฉันก็ ไล่ฉันออก คุณจะได้เงินตั้งแต่วันแรกที่ เขาไล่คุณ แล้วคุณก็ไปเขียนที่สาบอกนะคะ Arbetsförmedlingen ไปบอกเขาว่า anmälan arbetslös ตั้งแต่วันที่ 16ถ้าเกิดว่า เขาไล่เราออก ถ้าเราตกงานวันนั้นเราก็ไปเลย วันถัดไปเราก็ไปอย่าคอยว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยไปถ้าอาทิตย์หน้าค่อยไปแล้วเธอก็ไม่ได้งานถ้าเกิดว่านานไปเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วเขาจะพูดเลยว่าทำไมเธอไม่มาตั้งแต่วันที่เธอตกงานเธอทำอะไร อันนี้ก็ออกอันนี้ที่ทำ แบบนี้นะคะเพราะว่าเราไปตั้งแต่วันที่ เราตกงาน วันแรกวันที่สองเราไปเลยเหมือนที่ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนที่ตกงานนะคะเหมือนที่เรามีลูกก็เหมือนกันเหมือนลูกหลานอ่ะเขาเรียนจบมา ถึงเขาเรียนมาเขาก็ไม่รู้ เขาจบมาแล้วเขาจบโรงเรียนเขาจบม.3 เนอะม.6 อะไรล่ะที่เมืองไทยเราก็สาก็ไม่รู้เนาะ เขาภาษาที่นี่เขาบอกจบยิมโนเซียม เนาะ สาก็ไม่รู้หรอกว่าเมืองไทยเขาเรียกอะไรเนาะเพราะสาก็ไม่ได้เรียนสูง <laughs> โทษที เรียนมาก็จบแค่ป.4 ไม่รู้ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่อยากมาบอกเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นสุดท้ายอย่าไปเซ็นออกเองถ้าเขาไม่มีงานให้เขาเขียนบอกว่าเขาไม่มีงานให้เราแล้วเขา เหมือนว่าให้เราออกเขาต้องจ่ายเรา2 เดือน <laughs> นะคะอันนี้ต้องรู้จำไว้ให้ดี ให้เขา เซ็นกระดาษว่าให้เราออกไม่มีงานให้เราแต่เขาต้องจ่ายเงินเดือนเราอยู่2 เดือนนะคะเพราะเราทำงานจ่ายภาษีอันนี้ก็ที่สาเล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนี่นะคะที่คือว่าทำงานจ่ายภาษี ผลสุดท้ายเราได้ดีที่สุด นะคะอันนี้ก็ มาฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์หรือยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นก็ได้นะคะ เราเป็นผู้ใหญ่เราก็แต่สาก็เรียนน้อยแต่ก็ประสบการณ์ก็มีเยอะทำงานมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ที่ทำมาเนี่ยก็กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะก็เอาทุกอย่างแหละสากกระเบือยันเรือรบที่เขาว่า จะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนละเพราะตอนนี้มันก็แก่แล้วเนาะ แต่ตอนนี้สาก็เบื่อแล้วไม่อยากไปทำงานอะไรนักหนาสาก็อยู่บ้าน <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ Arbetsförmedlingen ที่ว่าเพื่อนๆควรทำตอนที่เราตกงาน เขาให้เราไปสมัครงานอะไรเขาให้เราเขียนอะไรก็ทำตามเราก็ได้เงินถึงเราไม่ไปทำงาน แต่อย่าไปทำเหมือนว่า ได้เงินสองที่นะคะ ได้เงิน Arbetsförmedlingen ไปทำงานดำโดนจับมาแล้วก็หนักนะคะ ค่ะ สาก็มา ให้เพื่อนๆรู้เท่าที่สารู้นะคะ เราก็รู้ไปด้วยกัน แต่บางคนอาจจะรู้เยอะกว่าสา แต่เขาก็ไม่มาพูดให้เราฟังเนาะ แต่สารู้นะสารู้เท่าที่สารู้สาก็เอามาบอก แต่สาไม่เก็บ เพราะเมื่อก่อนนี้สาก็ไม่รู้เนาะ สาก็ไม่ได้มาทำ YouTube ไม่ได้ทำอะไรสาก็ไม่รู้ สาก็แค่แบ่งปันจากเพื่อนๆที่เขาโทรมาถามแค่นั้นแหละ ก็มีเพื่อนเขาโทรมาถาม แล้วก็สาก็บอกเขา แล้วแค่ คลิปต่อไป ถ้าเพื่อนๆติดตามนะคะ เดี๋ยวสาจะมาพูดให้ฟังว่า ถ้าเราอยู่นานแล้ว เราเรียนไม่จบถ้าเราอยากจะเรียนทำยังไง ถ้าเพื่อนๆติดตามเดี๋ยวสาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ายังไงสาทำมาแล้วเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องที่เคย ประสบการณ์ของตัวเองที่ทำมาแล้วมาเล่าต่อนะคะ เกี่ยวกับการที่ เรียนถ้าเราเรียนได้เงินทำยังไงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ